รัชกาลที่ ห้า ออกกฎหมายคุมเข้ม น้ำมัน เพราะกลัวไฟไหม้บ้านเรือน สยามเริ่มใช้ น้ำมันก๊าซแทนการใช้น้ำมันพืชและไขสัตว์เพื่อใช้จุดตะเกียงให้แสงสว่างตามบ้านและถนนหนทางเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า โดยเป็นการสั่งซื้อจากประเทศรัสเซีย เรือบรรทุกน้ำมันลำแรกของโลกชื่อ มิวเร็กซ์ ของบริษัทเชลทรานสปอร์ตแอนด์เทรดดิ้งขนส่งน้ำมันก๊าซตรามงกุฎเข้ามายังประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัน ภายหลังจึงมีประเทศอื่นนำมาจำหน่าย เช่นปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า บริษัท รอยัลดัชและเซลทรานสปอร์ตแอนด์เทรดดิ้ง ปัจจุบันคือบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทต่างชาติเข้ามาทำการค้าเกี่ยวกับน้ำมันในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บริษัทสแตนดาร์ดออยล์แห่งนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันคือบริษัทเอสโซ ประเทศไทย จำกัด น้ำมันก๊าซได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย แต่มีข้อเสียคือ ไวไฟ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงหารือกับคณะเสนาบดีว่า มีเรือบรรทุกน้ำมันเข้ามาในกรุงเทพมหานคร เป็นจำนวนมากหากเกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนเรือแพขึ้น น้ำมันจะเป็นเชื้อให้ไม่มากขึ้น จะทำให้ดับเพลิงได้ยากและเป็นที่น่ากลัว จึงเห็นควรให้มีโรงเก็บน้ำมันที่สวนแถบล่าง เหนือเมืองนครเขื่อนขันธ์ พระประแดง ซึ่งห่างจากบ้านเรือน ทางการไทยจึงได้นำความคิดเห็นที่จะตั้งโรงเก็บน้ำมันนี้ทำเป็นหนังสือไปปรึกษากงสุลต่างๆ จดหมายเหตุพระราชกิจรายวันภาคแปดพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกล่าวถึงโรงสำหรับจัดเก็บน้ำมันที่จะสร้างว่า ได้เอสติเมตราคาที่จะต้องลงทุนทำโรงและรักษากับกฎหมายบังคับเรือที่บรรทุกน้ำมันและลูกค้าที่ขายน้ำมันฉบับหนึ่งไปให้ทุกกงสุลเมื่อกงสุลเห็นการประการใดให้แจ้งความมาให้ทราบ บัญชีเอสติเมตโรงยาว สามสิบเก้า ฟุตครึ่งกว้าง แปดสิบหก ฟุตครึ่งสูง สิบหก ฟุตเสาตั้ง สิบสอง ฟุตไว้น้ำมันได้ หนึ่งหมื่นหกพัน หีบ ฝาขัดแต่เป็นเสาพื้นเครื่องบนไม้จริงหลังคาสังกะสีหน้าต่างที่บานและลูกกรงเหล็กหลังคามีรางน้ำตกที่คูรอบโรงแล้วทิ้งดินขึ้นข้างคูข้างนอกเป็นคันสูง แปด ฟุตกว้าง สิบ ฟุต ถ้าโดยเกิดเพลิงไม่ให้น้ำมันไหลลงแม่น้ำได้ แล้วมีสะพานข้ามชักได้มีรั้วข้างนอกอีกแล้วปลูกต้นไม้รอบข้างนอกมีโรงโรงอีกสามหลังแล้วมีคูมีรั้วเหมือนกันมีสะพานสำหรับขึ้นลงรวมประมาณเงินหนึ่งร้อยสิบห้าช่างและค่าใช้สอยสำหรับโรงนั้นการซ่อมแซมคิดเดือนละห้าสิบบาทเสมียนคนหนึ่งเดือนละหกสิบบาทกุลีสองคนเดือนละสามสิบบาทคนนั่งยามสองคนเดือนละยี่สิบบาทคนเรือสองคนเดือนละสิบหกบาทรวมเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทที่จะต้องใช้เสมอทุกเดือน นี่คือต้นกำเนิดของคลังของบริษัทต่างๆที่ช่องนนทรีคลองเตยกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวกับน้ำมันมีข้อความดังนี้ กฎหมายข้อหนึ่งว่าเรือกลไฟและเรือใบลำหนึ่งลำใดถ้าบรรทุกน้ำมันเข้ามาในกรุงเทพมหานคร เกินห้าร้อยหีบแล้วต้องทอดสมอท้ายโรงน้ำมันหรือแวะที่สะพายโรงน้ำมันก็ได้ ให้ขนน้ำมันขึ้นไว้ในโรงเสียก่อน แล้วจึงเข้ามาได้ ข้อ สอง เรือกลไฟหรือเรือใบลำหนึ่งลำใด ถ้าบรรทุกน้ำมันไม่ถึง ห้าร้อย หีบเรือลำนั้นจะเข้ามาก็ได้แต่ต้องขนน้ำมันส่งไปไว้ที่โรงในกำหนด สี่สิบแปด ชั่วโมงนับตั้งแต่เรือทอดสมอแล้ว ข้อ สาม เรือกลไฟหรือเรือใบลำหนึ่งลำใดที่จะบรรทุกน้ำมันลงเรือก็ดี หรือขึ้นเรือก็ดีห้ามมิให้มีผู้ถือไฟหรือสูบบุหรี่กล้องเข้ามาใกล้เคียงน้ำมันในเวลาที่ขนขึ้นขนลงนั้น ให้เจ้าของผู้ที่รับผู้ที่ส่งน้ำมันต้องเป็นธุระตามระวัง ข้อ สี่ ว่าห้ามมิให้เรือกลไฟเรือใบลำหนึ่งลำใด รับบรรทุกน้ำมันลงเรือหรือขนขึ้นในเวลากลางคืน และห้ามมิให้เอเย่นและเจ้าของเรือ ขนข้ามมันไว้บนสะพานเกินแปดหีบขึ้นไป ข้อ ห้า ว่าเรือลำหนึ่งลำใดบรรทุกน้ำมันเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ถ้าเจ้าของเรือนั้นจะไม่จำหน่ายในกรุงเทพมหานคร เรือลำนั้นจะต้องทอดสมออยู่ท้ายโรงน้ำมัน ถ้าจะเข้ามาต้องขนน้ำมันขึ้นไว้ในโรงเสียก่อน แล้วจึงจะเข้ามาได้ถ้ามีเพียงแปดหีบไม่ต้องห้ามตามกฎหมาย ข้อ หก เรือลำเลียงลำหนึ่งลำใดที่บรรทุกน้ำมัน ต้องประพฤติตามกฎหมายนี้ทุกประการ และในเวลาที่รับบรรทุกน้ำมันอยู่นั้นบ่ายห้าโมงแล้วห้ามมิให้เรือนั้นอยู่ในกำหนดที่ใกล้เคียงบ้านเรือน ให้ถอยไปจอดที่โรงน้ำมัน ข้อ เจ็ด ลูกค้าที่เอาน้ำมันเข้ามาด้วยเรือลำหนึ่งลำใด ถ้ามีเกินแปดหีบแล้วพอเรือลำนั้นเข้ามากรุงเทพมหานครเจ้าของต้องบอกส่งน้ำมันไปไว้ที่โรง ข้อ แปด ว่าพ่อค้าผู้หนึ่งผู้ใดที่จะเอาน้ำมันไว้ที่ตึกบ้านร้านเรือนโรงเรือแพที่ในกำหนดใกล้เคียงบ้านเรือนในกรุงเทพมหานคร นั้นไว้ได้แต่แปดหีบคิดเป็นแปดสิบแกลลอนห้ามมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดเอาน้ำมันไว้ที่แห่งเดียวเกินแปดหีบเป็นอันขาด ข้อ เก้า ลูกค้าที่รับน้ำมันไว้น้ำมันนั้นต้องไว้ในถังของเขาเอง หรือเอาไว้ในที่อื่นให้มีฝาปิดก็ได้ห้ามมิให้เอาน้ำมันไว้ในภาชนะที่ไม่มีฝาปิดด้วย เพื่อที่จะไม่ให้ถูกไฟซึ่งผู้ใดจะขีดไม่ขีดไฟสูบบุหรี่และไฟอื่นและเมื่อจะขายปลีกผู้ที่ขายน้ำมันนั้นต้องเป็นธุระระวังอย่าขายด้วยภาชนะที่ไม่มีฝาปิด ข้อ สิบ โรงที่รับโรงที่ส่งน้ำมันจะเปิดรับตั้งแต่เช้าสองโมงจนบ่ายห้าโมงและผู้จัดการโรงน้ำมันจะคิดค่าเช่าโรงหีบหนึ่งเดือนละสี่เซนครึ่งเอาไว้ไม่ถึงเดือนต้องเรียกสี่เซนครึ่งเหมือนกันกับค่าขนน้ำมันสองเซนและค่าส่งอีกสองเซนเจ้าของน้ำมันที่เอาน้ำมันไว้ในโรงต้องเสียทุกเดือนที่ขนขึ้นลงไปด้วย ให้เรือลูกค้าที่บรรทุกน้ำมันและซื้อขาย ประพฤติให้ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าทำผิดจะปรับไหมตามสมควรไม่เกินสี่ร้อยบาททุกครั้งข้อกฎหมายนี้ทำไว้จำเพาะจะได้กันมิให้เกิดเพลิง ผู้ที่ใช้น้ำมันปิโตรเลียมจะได้ระวัง แต่จะข้อหนึ่งข้อใดในกฎหมายนี้ หรือค่าปรับไหมนั้นจะยกไปลบล้างข้อกฎหมายแผ่นดินที่ว่าด้วยอาญาไฟไหม้ และโทษผู้ซึ่งทำผิดเพราะทำไฟไหม้ทรัพย์ผู้อื่นเสียไปนั้นไม่ได้ กฎหมายสิบข้อว่าด้วยเรื่องน้ำมันที่ไทยประกาศใช้เป็นครั้งแรก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถือกฎหมายอังกฤษที่ว่าด้วยน้ำมันปิโตรเลียมและดินปืน ซึ่งพระองค์ทรงโปรดให้กรมพระทววงศ์วโรปการเมื่อทรงเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าเทวัญอุไทยวงศ์ค้นคว้าจากหนังสือชองเบอร์เอนไซโคลพีเดีย เมื่อจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เป็นต้นเขา สำหรับหนังสือที่สอบถามไปยังกงสุลต่างๆนั้นปรากฏว่ากงสุลเห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่ จะมีข้อขัดแย้งก็เฉพาะข้อปลีกย่อยเช่น บางกงสุลเห็นว่าค่าเช่าโรงและค่าขนน้ำมันขึ้นหรือลงแพง บางกงสุลก็ว่าโรงเก็บน้ำมันที่จะสร้างขึ้นที่ส่วนล่างนั้นไกลเกินไป และอื่นๆซึ่งกงสุลดังกล่าวพยายามจะรักษาผลประโยชน์ของตนไว้ แต่เรื่องหลักการใหญ่คือการตั้งโรงสำหรับเก็บน้ำมันนั้น กงสุลทุกประเทศเห็นด้วย ด้วยเหตุนี้โรงสำหรับเก็บน้ำมันก๊าซจึงตั้งที่ส่วนล่างเหนือเมืองนครเขื่อนขันธ์ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งปัจจุบัน ส่วนกฎหมายน้ำมันฉบับหลังในรัชกาลที่ ห้า ได้แก่ พระราชบัญญัติเดินเรือในน่านน้ำสยาม ซึ่งอยู่ในหมวดที่สองข้อบังคับสำหรับเรือบรรทุกน้ำมันปิโตรเลียมในระหว่าง